องแล้วหลุดใช่ไหมคันนี้หลุดจองใช่ไหม เอาไงลูกค้ามีใครอยากได้รถผ่อนสบายๆไหมอีโก้คาร์สวยๆผ่อนสบายๆคันนี้คือ Nissan March 1.2 EL V หรือ E วะ V อะ V ปะ ตัว V push start กดปุ่มสตาร์ทกุญแจ keyless อ่ะกล้องครับมาโชว์ให้ลูกค้าดูหน่อยฮะ ผมจะไล่ทั้งเต็นท์เลยใครถูกใจคันไหน มีไลน์แอดผมขึ้นนะทีมงานดูในจอดิ พี่เห็นไลน์แอดทักไลน์แอดมาได้เบอร์โทรผม 0864 6 ตัวแล้วก็ 7 อยากคุยตรงไหนทักมาตรงนั้น ดูครับ รถปี 2011 นะ เปิดได้ไหม กุญแจ keyless ดูภายในครับพี่โคตรใหม่ ราคาไม่ต้องห่วงวันนี้คุณได้ของถูกแน่นอน ผมบอกกับพี่ๆลูกค้าที่น่ารักของผมทุกท่านว่าวันนี้พี่ๆทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมผมอยู่จะต้องได้ของดีในราคาถูกแน่นอนขายแบบไม่ต้องสนใจโลกแล้วไม่ต้องสนใจบัญชีไม่ต้องสนใจต้นทุนแต่ว่า ฮัลโหล คันนี้ขายอยู่ป้าย 229,000 บาทลูกค้าครับ 229,000 บาทลูกค้าผมทำโปรโมชั่นให้ลูกค้าไป 50,000 บาทเหลือ 179,000 บาทใครเอา ผมเชื่อว่าไม่ใช่แค่ลูกค้าที่ตื่นเต้นนะเซลล์ข้างหลังทุกคนเนี่ย ยืนลุ้นราคาผมเลยว่าผมจะพูดราคาเท่าไหร่ ทีมงานจด ถ่ายรูปและจด ผมจะขายลูกค้าคันนี้ในราคา 159,000 บาทครับ 159,000 บาทเป็นราคาที่ถูกที่สุดแล้วผ่อนเท่าไหร่ 159,000 บาทผ่อนเท่าไหร่ครับคันนี้ ฟรีดาวผ่อน 3,000 ตลอดสัญญา ฮัลโหลผ่อน 3,000 คุณได้กดปุ่มสตาร์ทผ่อน 3,000 ได้กุญแจ keyless ผ่อน 3,000 ได้อีโก้คาร์ผ่อน 3,000 ได้รถเครื่อง1,200ผ่อน 3,000 ได้รถตัวถังดีไม่มีชนแบบมีความน้ำท่วมเครื่องช่วงล่าง 100% เต็มคุณผ่อนเดือนละ 3,000 บาทใครอยากได้ ทักมาบ้านเขียว